ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนขวัญจังหวัดลพบุรีค่ะ ชื่อขวัญนะคะ อิงนภัสวงศ์สิทธิชัยค่ะ ประธานศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่บ้านสวนขวัญจังหวัดลพบุรีค่ะ ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นศูนย์การเรียนรู้บ้านสวนขวัญค่ะนะคะ ที่นี่นะคะก็เราจะมีคอนเซปต์อะค่ะ ก็คือฟาร์มขี้เกียจนะคะ คอนเซปต์ของเราฟาร์มขี้เกียจเนี่ยเราตั้งใจที่จะถ่ายทอดให้กับคนที่เข้ามาเรียนรู้นะคะ ได้เห็นถึงแนวคิดของที่นี่ค่ะ ก็คือที่นี่จะเป็นการทำน้อยได้มากนะคะ เราจะไม่ได้มีโมเดลของความสำเร็จไว้ให้ดูนะคะ แต่ว่าเราจะให้ทุกคนนะคะออกแบบฟาร์มนะคะ ให้เหมาะกับเจ้าของฟาร์มนะคะ ก็คือหากิจกรรมให้มันเข้ากับนิสัยของตัวเองอะนะคะ เราก็จะมีการกิจกรรมต่างๆ แล้วก็เราก็ถูกยกระดับอะค่ะ ให้มาเป็นศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะ จังหวัดลพบุรีค่ะ โดยการทำเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการเกษตรด้านการท่องเที่ยวนะคะ เป็นการเชื่อมโยงระหว่างศูนย์การเรียนรู้และชุมชนนะคะ เข้ามาร่วมกันทำกิจกรรมท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ ค่ะ ปัจจุบันเราถูกยกระดับนะคะ ให้เป็นศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะ เชื่อเอ่อในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการเกษตรนะคะ ที่นี่นะคะเราก็จะมีคอนเซปต์ค่ะว่าเอ่อฟาร์มขี้เกียจนะคะ คือคอนเซปต์เนี้ยก็คือการทำน้อยได้มากนะคะ โดยการที่ออกแบบฟาร์มค่ะ ให้เหมาะกับเจ้าของฟาร์มนะคะ แล้วก็นำไปสู่การเป็นธุรกิจเกษตรนะคะ อันนี้เราก็นำเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามา ปรับใช้ในเรื่องของการบริหารจัดการนะคะ ก็จะมีการเชื่อมโยงกับชุมชนค่ะทำเรื่องของการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเพิ่มเข้ามานะคะ ก็โดยการนำของเดิมค่ะที่มีอยู่แล้วมาเพิ่มมูลค่า มาเป็นกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์นะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสวิถีถิ่นของคนมหาสอนกันนะคะ เราก็จะมีการนั่งรถอีแตนนะคะ ล่องแพนะคะ ที่นี่ศูนย์การเรียนรู้บ้านสวนขวัญนะคะ คอนเซปต์ก็คือฟาร์มขี้เกียจนะคะ ค่ะขวัญเนี่ยเป็นคนเมืองนะคะ ก็คือเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพค่ะ แล้วกลับมาอยู่บ้านนะคะ ก็กลับมาทำเรื่องของการทำเกษตร เริ่มต้นด้วยการทำแบบไม่ใช้สารเคมีนะคะ ก็เริ่มต้นจากตัวเองคนเดียวก่อนนะคะ ก็พอทำนานะคะ เริ่มจากการทำนาข้าวค่ะ โดยไม่ใช้สารเคมีนะคะ เริ่มจากการทำเพาะกล้าข้าวขายนะคะ เราก็เริ่มจากธุรกิจเล็กๆของเรานะคะ จริงๆแล้วหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ใช่แค่เกี่ยวกับการทำเกษตรอย่างเดียว การทำเกษตรไม่จำเป็นจะต้องทำตัว ยากจน หรือว่าการทำเกษตรไม่จำเป็นที่เราจะต้องทำตัวเองให้ลำบาก แต่เราสามารถออกแบบหรือว่า ทำกิจกรรมที่เราชอบได้นะคะ โดยการใช้หลักพระองค์ท่านนะคะ มาทำเป็นกิจกรรมต่างๆ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง สามารถพึ่งพาตัวเองได้พอหลังจากนั้นที่ขวัญทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ค่ะ เราก็เชื่อมโยงกับชุมชนนะคะ เขาเรียกว่ารวมตัวกันรอดค่ะ เราเริ่มรวมตัวกันรอดโดยการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจท่องเที่ยววิถีชุมชนเชิงเกษตรบ้านมหาสอน เอาภูมิปัญญาของชาวบ้านค่ะ มาร้อยเรียงกัน ทำแล้วขายที่ไหน อันนี้เป็นคำถามที่ชุมชนถามเรานะคะ ว่าเออเนี่ยเราส่งเสริมอาชีพทำแล้วเนี่ยก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหน เราก็เลยเกิดความคิดแค่ว่าทำยังไงผู้บริโภคกลับเข้ามาซื้อสินค้าเราในชุมชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาของชาวบ้านเรานะคะ เราก็เลยคิดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนขึ้นมา เริ่มต้นจากร่วมแรงร่วมใจกัน ใครมีของดีอะไรที่บ้าน ใครมีภูมิปัญญาอะไรก็มาลองผิดลองถูกกันค่ะ เริ่มจากการเริ่มรับคณะที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะ โดยการเริ่มมีลูกค้าจากกลุ่มเล็กๆ จนมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆ จนเริ่มเป็นกลุ่มศึกษาดูงานเรื่องการจัดการท่องเที่ยวชุมชนนะคะ ทุกท่านที่ได้มาที่นี่นะคะ สิ่งที่ทุกท่านได้กลับไปเลยนั่นก็คือแรงบันดาลใจ ถ้าใครมีเวลานะคะ ก็แนะนำให้มาพักผ่อนที่นี่นะคะ เรามีโฮมสเตย์นะคะ คืนหนึ่งรองรับได้หนึ่งร้อยยี่สิบคนนะคะ one day trip เนี่ยรับได้หนึ่งร้อยหกสิบคนนะคะ โทรมาจองล่วงหน้าก่อนนะคะ ที่เที่ยวที่นี่ต้องจองก่อนเที่ยวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคณะอาจจะชนกันได้นะคะ เราจะได้บริหารจัดการได้ถูก แล้วก็คนให้บริการก็จะเป็นคนในชุมชนนะคะ ก็ยังไงโทรมาก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ศูนย์แปดสี่นะคะ เจ็ดเจ็ดห้า หนึ่งสี่สามห้า อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์เก้าสี่เก้า เจ็ดสี่สี่ สองเก้าเจ็ด นะคะ หรือในเพจ Facebook ได้นะคะ ในเพจบ้านสวนขวัญจังหวัดลพบุรีนะคะ หรือว่าจะในเพจวิสาหกิจท่องเที่ยววิถีชุมชนเชิงเกษตรบ้านมหาสอนก็ได้นะคะ เที่ยวที่นี่นะคะ บางเวลานะบางขามนะคะ ตามคอนเซ็ปต์เลยค่ะ ความสุขที่ไม่ต้องประดิษฐ์ค่ะ